มันรอไม่ได้แล้วเพื่อน
แรงไป
มาแล้ว
ไม่คิดว่ากูจะให้ทำงานปุ๊บแล้วกูจะเห็นเงินกูมั่งเลยไง
ไม่ก็เห็นแล้วไงมึงก็เห็นแล้วไงว่าเงินเข้าฝั่งไปสองสามแสนถูกไหมกูขอมึงแสนหนึ่ง
พี่เฉินถอดรองเท้า
มันกลายเป็นว่ากูยังไม่เคยเห็นเงิน
ได้จ้ะ
ถูกไหม
โอ้โหมึงเห็นตลอดไอ้ตั๊ด
จะหลอกด่าเฉยๆหน้าแก่ไง
ไม่ได้หลอกดา เอานี่คือการเตือนเวลาคุยจะได้หล่อๆ
เอาไงแสนหนึ่ง
คุณถอดยังไงก็เหมือนเดิม
ห้าหมื่นนะห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่น
ไมปาร์ตี้ว่าพี่
ใส่กล่องใส่กล่องไป
เท่เหมือนเดิมเท่เหมือนเดิมฟังก่อนฟังก่อนเท่เหมือนเดิมเลยนะ
ได้เลยครับตอนนี้มาเลยเรียกมาคุยเลยก็ได้ครับ
ไอ้วุฒิทำงานก่อนเพื่อนทำงานก่อนเพื่อน
กระเป๋าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด
ข้ามเลยฝั่งข้ามนีออนเลยครับบอกเขาเท่ายะ
โอเค
ฝั่งข้ามนีออนเลยครับตรงนี้เลย
เดี๋ยวใครติดต่อ
มีรถขั้นตรงกลาง
อ๋อเขาบอกให้มายืนฝั่งตรงนีออนเลยครับ
ครับ
ไม่ไม่สามกระเบื้องด้วยครับมันใกล้เกินนะ
ไปทางแอคซะแล้วไปทางแอคหล่อซะแล้ว
ไก่นะเดี๋ยวนี้นะ
แล้วเหรอพี่แฟน
ไม่เคยครับ
คุณจะมา
ไม่เคย
ลบล้างถ่านถ่านไฟเก่าไม่ได้นะครับ
อยากรู้เลยอ่ะ
แปลกว่า
อะไรอ่ะ
อ่านไปก่อนเลย
ไอ้ทุยเชื่อผมดิตอนทหารที่เขาบอกอ่ะ
แปลกมาก
ไอ้ทุยบ้านอยู่ท้ายซอยเพื่อจืดอะไรแช่มอ่ะที่ขายดอกไม้อ่ะ
ผมผมรู้จัก
ต่อเลยครับเราอยู่มาแล้ว
ผมรู้จัก
พอดีอยากเคลียร์กับคุณเฉินกับปัญหาที่ผ่านมาครับ ทางดูไว้ครับ พอจะเคลียร์ยังไงกันได้บ้างครับ
คำถามหมอปัญหาเช่าเหรอ
คำถามคำถาม
ปัญหาเช่า
เคลียร์กับดูไว้คือในความหมายของของซาเวียคือเคลียร์ยังไงครับผมยังไม่เข้าใจตรงนี้
คือหมายถึงว่าอยากจะให้หมดปัญหาเรื่องการไม่เข้าใจกันนะครับ
โอ้
ว่าสิ่งที่ทางเราทำพลาดไปครับ
พลาดพลั้งหลาย
ผมว่ามันมันน่าต้องใช้เวลาป่ะครับเพราะว่ามัน มันก็ต้องใช้เวลาครับผมไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันมันต้องใช้เวลากันจริงๆครับเพราะว่า
ตีกับกูสิ แต่กูให้อภัย ในบางเรื่อง
จริงนะ
เฮ้ย
อันนี้ดีเลยชอบ
พูดตรงว่าเรารู้สึกแย่อยู่ครับ
ใช่ครับคุณวิลลี่อ่า
ผมอธิบายให้ฟังก่อนแล้วกันจะได้เข้าใจ
ใกล้ได้ครับได้
คือให้พูดตรงๆอะเหตุการณ์ที่ผ่านมามันเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆครับมันไม่มีถูกผิดหรอกครับ มันแค่แบบว่ามันรู้สึกไม่ดีอะ ถ้าเกิดว่า ต๊อบอยากเคลียร์จริงอย่างเงี้ย มันก็เคลียร์ได้ครับแต่สุดท้ายมันก็ต้องใช้เวลาอยู่ดีครับมันไม่ใช่แบบว่า มาขอโทษวันนี้แล้วจะรู้สึกดีวันนี้เลยครับผมว่าคุณก็น่าจะเข้าใจอยู่ถูกไหม
เข้าใจครับ
เพราะว่าถ้าเกิดผมทำให้ให้ซาเวียแบบว่ารู้สึกไม่ดีอะผมว่าซาเวียก็ต้องต้องใช้เวลาเหมือนกันอะถูกป่ะครับมันไม่ใช่คุยกันแล้วมันมันจะโอเคเลยอะ
วางพี่ติ๊บติ๊บ
ใช่ครับ แล้วก็เอ่อส่วนเรื่องการการเล่นนะครับ ในรอบที่ผ่านมาที่มีการยื่นมาครับ ทางคุณเฉินยังอยากเล่นอยู่ไหมครับ
การเล่นไทยเหรอ
เป็นแผนโบราณ
เอาแม่งเลย
ดูไว้ยังอยากเล่นอยู่ไหมครับ
ขี่ช้าง
เอาแม่งเลยพี่
การเล่นไทยป่ะ
ผมบวกหนึ่ง
เป็นอย่างนี้แล้วกันครับ ผมว่า ผมขอแบบว่าให้คุณตีกับดีเคแบบไวสุดเลยได้ปะล่ะแล้วค่อยมาเคลียร์ผมต่อ
อ๋อหมายถึงว่าตีกับ ดี เค ใช่ไหมครับ งั้นเอาอย่างนี้ครับ คือผมอ่ะตามแผนของผมอ่ะมีการเล่นกับ บี จี เพื่อ warm กันวันที่สิบสาม สิบสี่ประมาณนี้ครับหนึ่ง fight ก่อน แล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรื่องกับ ดี เค เนี่ย เดี๋ยวผมเล่นกันแบบ
อ่ะแล้วถ้าเกิดมันต้อง warm แล้วเอาเลยเหรอครับ
ถึงว่าเล่นเลยเหรอครับ
ใช่ครับซัดเลยมันกว่ากว่าเราจะได้เคลียร์กันมันก็นานนะครับแผนนี้มันก็เหมือนเปิดไว้อยู่อย่างเงี้ย
ดีผมรู้สึกว่า ดี เค มีกับไกอาร์วันที่สิบสามนะพี่ผมว่า ดี เค น่ายังไม่เล่น
ไม่เป็นไรให้ยื่นเลยให้เขาลองยื่นเลย
มันมีมันมี
ตารางของเรามีใครลาอะไรไหมครับมีใช่ปะ
มีลาเยอะเพราะว่ามันจะเป็นเลือกตั้ง
ผมว่าไอไอดีเคไม่ปลด protect ตอนนี้หรอกเขาปลดสิบสองอยู่แล้วถ้าไวสุดก็ได้สิบสองอ่ะ
เป็นเป็นหลังช่วง
น่าเบื่อนะสิ้นเดือนอีกแล้ว
นี่ผมพูดได้ใช่ไหมครับมันเป็น
ไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลยว่าเอาเลยลุยเลยว่าลุยเลยผมอยากดูเนี่ยผมจะได้จะได้เราจะเคลียร์กันต่อ
มีคนลากลับไปแบบเลือกตั้งกันเยอะครับ
เฮ้ยไม่เกินมือซาเวียหรอกเขาถามผมอะ
งี้หลังหลังจากวันที่เขาลากลับไปเลือกตั้งครับเดี๋ยวผมเปิดตีเลยก็ได้ครับ
คือวันไหนล่ะครับอย่างงี้คือวันไหนคือวันไหน
น่าจะสิบสี่
สิบสี่ใช่ปะ
คือต้องหลังสิบสี่เป็นต้นไปอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับหมายถึงว่าหลังจากวันที่สิบสี่อะครับเดี๋ยวผมเปิดเลยครับ
เชี่ย
แต่มีคนลาหกสิบเจ็ดเยอะนะที่แบบว่าไปต่างจังหวัดที่ไปหา
น่าจะกลับมาประมาณสิบห้าแล้วก็กลับมาเสร็จเปิดเลยครับ
ก็ไปคุยเรื่องวันนี้เลยไปคุยเรื่องกับวันนี้เลยเนี่ย
งั้นก็งั้นงั้นก็งั้นก็คุยกับดีเคเลยไหมครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าว่ายังไง
ได้ครับ
เรียกสิ้นเดือนนี้ป่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมให้บิลลี่ตามให้ครับไม่เป็นไรบิลลี่จัดการเลยน้อง
นะครับพี่
เพราะว่า บี ดี เค มันมีแผนกับพี่เกียร์อยู่เหมือนกันพี่ถ้าพี่บอกให้ ดี เค ตีก็ตีได้เลยและ ดี เค จะตีกับเราต่อด้วย
สถาบันดีเคค่ะ
มีเวลาห้าวันตอนเนี้ย
เออให้สภาบ้านเขาตามไหม
ให้สภาบ้านเขาตามมาเลยครับ
เออวิลเลียมแนนไม่น่าอยู่อ่ะผมว่ามันน่าจะซ้อมเวลานี้
เออไม่อะไรคุยผมมาแล้ว
ผมทำงาน
เออโหลต่อมึงเคลียร์อะไรเพื่อน
ผมทำงานอยู่ ไม่สบายสบาย
ใช่ครับ
ขวา
ขอยืมรถหนึ่งนาทีนะครับ
ยืนทางขวา
เซนมาแลนเขียว
หลังด้วยครับยืนหันหลังด้วยหันหลังด้วย
เฮิมเฮิมเฮิม
มีอะไรครับ
อะไรคะ
มีอะไร
ยืนนี้ยืนนี้ดีกว่า
หมายถึงว่าคุณหลงเหรอครับ
มาปาร์ตี้
ใช่
หลังพี่โท
หลังพี่โท
เอ่อเรื่อง skin
มีอะไรปรึกษา
ผมไม่ทราบ
มีอะไรปรึกษาได้ครับ
จริงๆครับ เอาตรงๆเลยนะครับ
เอามาลอง
นี่ถ้าเกิดแบบว่าขัดแบบว่าต่อตรงนั้นนะครับ ผมขอโทษด้วยครับ
อย่ายืนใกล้ๆ
มันไม่ต้องครับ
ขอร้อง
มันได้อยากได้อะไรอยู่แล้ว
อย่าออกอาการขอร้อง อย่าทำแบบนี้
ส่วนของผม ฉันก็ขอโทษมาเมื่อวานใช่ไหมแต่ในมุมของผมนะ
พี่โจหันเอาลูกโป่งมาบอกรักผมเลยดิ
พูดก็ไม่ได้คิดที่จะบอกเรื่องนี้
พี่โจบอกรักผมไปดิพี่
ฉันไม่รู้ว่าบิลลี่ก่อนเรื่องนี้
พี่โจหันเอาลูกโป่ง
ท่าไหนนะมันท่าอะไรนะ
อยู่ในพร็อพวาเลนไทน์ครับพี่เอาลูกโป่งมาบอกรักผมไปดิ
ไม่มันไอไอไอคำขอโทษนะครับครับแต่อย่างที่บอกว่า
อีเวนต์
มันมันมันต้องใช้เวลานิดนึงอ่ะถ้าจะให้รู้สึกดีเลยมันก็ไม่ได้อ่ะเพราะมันก็เก็บมานานอ่ะเข้าใจใช่ปะ
ถ้าถ้าบิลลี่
ไม่เห็นลูกโป่งว่ะพี่
เข้าใจว่าแบบเออ
มาพี่เบาๆคุยกันหน่อยดิเดี๋ยวมันตีกัน
แต่ถ้าบิลลี่แบบว่าจะไม่ยกเพิ่มให้กันเลยอะแคทก็ไม่สบายใจนึกออกไหม
ครับอันนี้ว่าผมไม่ได้เป็นคนคิดจ้องคิดจะแค้นขนาดนั้นนะครับผมจะบอกว่าผมรับขอโทษไว้แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมเลยครับ แต่ผมอยากฝากแคทไว้เรื่องหนึ่งว่าแบบเวลาแคทแบบทำอะไรเงี้ยครับ
ใจดี
ลองมองการการทำการการทำตัวเองแล้วก็ลองไตร่ตรองในมุมของฝั่งตรงข้ามลองมองในมุมคนอื่นดูครับ
หรือเปล่าครับ
แค่นั้นขอแค่นี้ก็พอ
คุยกันอยู่แล้วไปปาร์ตี้เออฟังหน่อย
เพราะว่าเรื่องพวกนี้มัน sensitive ครับมันเป็นเรื่องความรู้สึกล้วนๆมากกว่า มันไม่มีถูกผิดหรอก
แต่ถ้าเกิดคราวหลังบิลลี่มีอะไรที่ที่รู้สึกว่าต้องต้องคุยหรือต้องบอกแคทบอกแคทตรงๆได้เลยนะเผื่อบางทีแคทไม่รู้แบบไม่รู้จริงๆ
พูดคำว่าตรงๆมันจะหายเลยเหรอ
ไหนพี่ลองพี่ลองตรงๆหายไหมพี่
ตรง
อย่างที่บอกนะครับ มันเราเป็นเพื่อนกันครับ เวลาทำอะไรมันก็ต้องรู้สึกมากกว่าคนอื่นอยู่แล้วเพราะถ้าเป็นคนไม่รู้จักผมจะไม่แคร์เลย แต่เพราะเรารู้จักกันเราเคยอยู่ด้วยกันเนี่ยถูกไหม
คือมันเป็นความทรงจำที่ดีอะแคทไม่คิดว่าแบบว่า
นั่นแหละครับ มันเลยรู้สึกมากกว่าคนอื่นแค่นั้นเอง เวลาแบบ
ถืออะไรกันนี่มันไม่เห็น
ไม่เห็นจะถ่ายลง Twitch ให้ไหมล่ะจะได้เห็น
ไม่ต้อง
เอา
ไม่ต้องหรอก
นะครับของผมมีแค่นี้ น่าจะเคลียร์ละของผม
ไงดีเคมาแล้วคุณต๊อบก็จัดการเลยครับต๊อบถ้าถามผมมามันไม่ต้องรอพร้อมหรอกก็ถามผมมามันผมพูดตรงว่ามันมันมันหมดยุคต้องรอแล้วอะคือมันมันถ้าเกิดว่ามันมันมีแผลกันแล้วมันก็ซัดกันเลยครับมันสุดท้ายมันมันมานั่งรอพร้อมกันผมว่ามันแปลกๆปะ
ลองมองแบบว่าเล่นไม่ต้องเอาชนะครับ เล่นให้มันสนุกอะครับ เพราะว่าตอนพวกผมเล่นกับซาเวียเมื่อก่อนพวกผมก็สิบกว่าคนพวกผมยังเล่นกับซาเวียเลยครับจำได้ไหมจำได้ไหมครับยุคแรกที่ตีกันสิบยี่สิบคนพวกผมก็เล่นหมด คนน้อยคนเยอะผมก็เล่น อยากให้มองว่าการเล่นมันคือแบบการพัฒนาตัวเองอะครับ พัฒนาตัวเองไปด้วย เก็บเกี่ยวความสนุกไปด้วยครับ
แคทงั้นยกเลิก บี จี เลย แล้วก็สิบสามนี้
ไอมาจาด
มันก็ยังแค่สิบสามอยู่อะน่าจะไม่บ้าเท่าไหร่นะคิด
รอคุยกับดีเคไงว่าดีเคจะปลดไม่ดีเคมันยังไม่มันมี protect ไงพี่มันต้องไม่แต่มันมีแผนที่ว่ามันยื่นได้
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองคุยกับเขา
มันยื่นกันได้เลย
รอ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 ทาง บี จี เอ้ยไม่ใช่รอทาง ดี เค ครับ
ได้ครับได้
จริงพี่ก็บอก
พี่วินพี่วินพี่วิน
พี่บอก
พี่วินคุยฝั่งดีดีเคดิพี่พี่ฟังฝั่งดีเคดิ
ไม่มีนี่สำหรับคู่เขา
มันมันไม่อยู่มันไม่อยู่มันไม่อยู่
ดีเคดีเคเขาเพิ่งเดินแรงไปพี่เฉินพี่
ไอ้มินยูมั้งมินยู
เขาจะใส่ใจอาพี่เฉินเขาบอกเขามีแผล
มีคน
อย่างนัวพี่ แต่น้ำตาลอ่ะ
มันนี่ใครวะเนี่ยไม่ใช่มินยูหรอ
ไม่ถ้าเกิดเขามีแผลกันอย่างนี้ ดึงซาเบียก็ซัดได้เลยไม่ต้องรอพร้อมหรอกสุดท้ายแล้วเขาเขาซาเบียไม่พร้อมเขาก็ไม่พร้อมเหมือนกันนะถ้าถามพี่อ่ะมันสุดท้ายแล้วก็ไม่พร้อมไม่พร้อมวัดกันปะ
ถูก
มันคงไม่ซัดกันวันเดียวจบอยู่แล้วอ่ะ
ถูกครับถูก
น้ำพี่
ฟิวอยากเห็นฟิวเปิดกลางแลนว่ะไอ้เหี้ยมันหายไปนานแล้วนะ
ไม่เปิดไม่ได้เลยพี่เปิดไม่ได้
นี่เอเจมาแล้ว
มาแล้วพี่
เนี่ยดีเคเขามาแล้วเนี่ย
ข้างหน้าเลยเอเจมาข้างหน้าเลยเนาะ
ไอ้สูตรด้วยอ่ะ
ถ้าใจคุณต๊อบเป็นเหมือนซาเวียตอนทำแรกๆผมว่ามันก็น่าโอเค มันน่าคุยนะ
เอ่อทาง ดี เค นี่คิดว่าพร้อมพร้อมเลยไหมครับ
พร้อมครับ
เอ๊ะ
เอาวันไหนดีครับ
วันที่สิบสองก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเลื่อนใจอาให้สิบสองครับ
เท่าไหร่นะครับ โอเคครับงั้นเป็นวันที่สิบสองครับ เอามูลค่าเท่าไหร่ครับ
คิดคุณคิดว่าต้องตีเท่าไหร่ครับ
เอางี้ไหมครับ ผมว่าก็เปิดกันไป triple ultimate ไปเลยก็ได้ครับ ไม่ไม่ถึงว่าห้าล้านแล้วก็บวก ultimate กันแค่นั้นเองครับ แล้วก็จบที่มูลค่าห้าสิบเท่ากัน อย่างนี้เหมาะสม
โอ้ย
ห้าสิบล้านวะ
ผมก็ต้องร้อยถ้าถามผมอะ
ว้าว
ก็จริง
แก๊งระดับเก้าอี้ซัดกันห้าสิบผมว่าไม่เห็นภาพหรอก ต้องร้อยครับถ้าถามผมอะ
ทางดีเคคิดว่าไงครับ
ultimate ใช่ไหมครับ
ไปปาร์ตี้ใกล้ไปครับไปปาร์ตี้ไปปาร์ตี้
มันตัวมันไหลตัวมันไหลปาร์ตี้
จะมองหน้ากันเกินไปจะมองหน้า
โอเค
ต้องรอวิลเลียมหรือเปล่า
ตัวมันไหลปาร์ตี้
เรื่องนี้ผมไม่ชัวร์พี่แต่เรื่องวันผมผมกำหนดได้ ก็ ultimate คนละคนคนละใบคนละแบบคนละหมัดไปเลยไหมพี่ยื่นไปยื่นกลับ
พี่รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดมันสามารถคุยกับนาได้นะ ถ้าตกลงกันทั้งคู่อะแบบร้อยล้านอะ
ถ้าถ้าตกลงได้นี่
ถ้าตกลงกันได้ใช่เพราะมันเป็นหลักเก้าอี้ด้วยอะมันตกลงกันได้ครับว่าแบบเฮ้ยผมพร้อมที่จะเล่นร้อยล้านเขาก็พร้อมที่จะเล่นร้อยล้านอย่างเงี้ยนาให้ได้อยู่แล้วมันเออมันไม่จำเป็นต้องยื่นเลยก็ได้ครับถ้าถ้าแบบเก้าอี้คุยกันว่าแบบว่าร้อยล้านร้อยล้านทั้งคู่อะแทบจะไม่ต้องยื่นไม่ต้องเสียการเลยมั้งครับถ้าเกิดตกลงทั้งคู่ไหวอะทั้งคู่ทั้งคู่โอเคอะ
ต้องไปคุยลองคุยกันนะใช่ไหมครับ
ต้องต้องดูวันที่คุณแหลมปลดแบนด้วยนะ
เฮ้ย
ถ้าถ้าคุยกับน้าได้ก็ตามนี้ก็ได้ครับ
เอ่อทางวิลเลียมวันนี้อยู่ไหมครับ หรือว่าไม่อยู่
ไม่อยู่ครับ
เดี๋ยวรอวิลเลียมมา
ลุงเหรอลูก
งั้นพรุ่งนี้ได้ไหมครับ เดี๋ยวนัดคุยกันว่ามูลค่าร้อยล้านเนี่ยโอเคไหมแล้วก็วันที่สิบสองโอเคไหม
กินไม่ได้ค่ะรอแม่ก่อน
ตัวที่สองอะชัวร์ชัวร์ผมการันตีให้เลย แต่มูลค่าเนี่ยผมไม่ไม่ชัวร์
อ่าได้ได้ครับก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้
แต่ว่า ยื่นคนละหมัดอะผมผมผมการันตีให้ว่าน่าจะได้
ทางคุณวิลเลียมเข้ามา
แต่ถ้าพี่เขาบอกว่าไปคุยกับสภาได้รวมเป็นร้อยล้านเงี้ยก็รอให้น้องไปคุยก็ได้ครับ
อ่าได้ครับ งั้นเดี๋ยว
เอ็ม
พรุ่งนี้น่าจะช่วง peak time
ลูกไม่อยู่ลูกไม่อยู่
ปกติเขาเข้ามาช่วงไหน
เอ็มมาลูกนะ
ขาลูก
ว่าคืนนี้มันน่าจะเข้ามาอยู่มั้ง
หลังดีไหมหลังดีไหมครับได้แบบ
คืนนี้มันเข้ามาอยู่นะ
ใช่จะได้แบบรู้ว่ารู้อะไรกันแล้วไปจัดการ
ดีเคแม่งเอาว่ะแม่งสดจริงว่ะ
เพราะผมมองว่าไปคุยพรุ่งนี้มันก็ยืดเวลาไปอีกอะ
อืมอันนี้ผมเห็นด้วยนะ
เดี๋ยวเรียกหน้ามาครับ ไอ้นี่คมนะไอ้ไอ้หมวกขาวนี่คมมาก
นึกว่าผมอยากอยากเห็นซาเวียเป็นแบบเป็นเป็นเหมือนก่อนที่ที่ที่จะมาถึงจุดเนี้ยซาเวียเมื่อก่อนเนี่ยไม่เห็นต้องรอพร้อมเลยครับมีปัญหาก็ซัดเลย
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวเอางี้กันครับ ไปคุยกับนายสภาเลยครับ
สุด
ผมมีคำหนึ่งอยากจะให้ซาเวียนะครับ
ครับ
จริงๆซาเวียเป็นแก๊งที่แข็งกว่าที่คิดนะครับ อย่าประเมินตัวเองต่ำไปบางที
อืมผมก็คิดอย่างนั้นนะผมก็คิดอย่างนั้น
ไป ที่ที่สภาเลยครับอ่า
มั่นใจตามนั้นได้ไหมน่ะ
ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวไปฟังครับ
เออเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
สับจอไปสภาใช่ไหม
อันอันอันนี้มีอะไรอ่ะพี่นุ๊กมีอะไรพี่
มันแน่
ต่อพักต่อพักต่อ
รอเขาไปฟังเขาครับรอเขาคุยที่สภาครับ
พี่นุ๊กมีอะไรอ่ะพี่
ตัวข่าวโคตรคมอะ
จอ
เฮ้ย
จอ
เฮ้ยคุณใครบ้างเมื่อกี้
ไปไปเอาโอเปียมที่ซันด้วยที่บ้านใช่ใช่พี่ซันจะให้โทร
เฮ็ดไม่เสียวหรอก
จริงไหนวะมีอะไรกันนะพี่เมื่อกี้อะไรวะ
ไปบินขับเลย
ได้ครับลูกพี่
ขอชมเราไปเราไปชมเดี๋ยวว่าเขาของจริงจริงเปล่า
นี่แหละเขาเรียกว่ามวยถูกคู่ พี่ทำถูกแล้วครับพี่
ใช่ ไม่ก็หมายถึงว่าเอาในเมื่อถ้าเขาโอเคอยากจะเคลียร์ใจกับเราก็ให้เขารีบตีกับไอดีเคให้จบ จะได้ไม่หาว่าเดี๋ยวเราตัดหรือที่อะไรเขาอีก
เออใช่
แล้วเดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวได้เคลียร์กันแบบเต็มๆแล้วได้เคลียร์ใจของเรากับเขาแบบเต็มๆอ่ะแล้วก็เขาก็ไปเคลียร์กับดีเคแบบเต็มๆด้วยถูกปะล่ะมันมันต้องรอทำไมวะพี่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเดี๋ยวนี้ถึงต้องแบบเอ้ยต้องไม่ครบสี่สิบเล่นไม่ได้เหรอวะ
ก็อย่างที่บอกอะพี่สังคมมันหล่อหลอมไง ทุกอย่างมันอำนวยเขาเกินไปในความคิดเขาเปลี่ยน
ใช่
ถูกไหมล่ะ
ก็เลยว่าเมื่อก่อนก็ไม่เห็นจะเป็นกันอย่างนี้เลยอ่ะทั้งทั้งสองฝั่งนะหมายถึงพี่พี่หมายถึงทั้งสองฝั่งนะ
ไอ้ข้างไอ้ข้างหน้านี่โดนผมแล้วนะสองล้อเนี่ยผมบอกให้
ไอ้อันนี้เชื่ออยู่อันนี้เชื่ออยู่สะบัดเลยเมื่อกี้โดนสะบัดเลยโดนสะบัดเลยแต่จะยิงน้องมันเพื่อ
ใช่ ก็รู้นี่ไงบอกเฉย
อ๋ออ๋อถ้าไล่เคสถ้าไล่เคส
เอาจัดเอาจัดเอาจัดไอ้เจียวจัดเขา
เออเนี่ยเอาขอชมดีเคหน่อยวะว่ายอมปลด protect ชนเลยเปล่าอยากดูเหมือนกัน
เชี่ยเชี่ยมันว่ะตื่นเต้นว่ะเฮีย
บิลลี่แล้วอยู่ข้างบน
พี่พี่เฉินครับขอขอคุยด้วยหน่อย
ได้ครับได้ครับ ว่าไงครับ
คืออย่างนี้พี่ผมตีได้ร้อยล้านแต่ว่าถ้ามันมีเหตุฉุกเฉินอะผมพี่สำรองเงินให้ผมได้สักเท่าไหร่ครับ
ครับ สำรองเงินตอนนี้พี่มีคืนเออมีคืนเราแน่ๆร้อยล้านก่อนเลย
ร้อยล้าน
ได้ครับร้อยล้าน
ร้อยล้านโอเคครับ
ร้อยล้านได้ก่อนเลยตอนนี้ร้อยล้านมีก่อนเลย
โอเคครับพี่โอเค
ครับโอเคครับ
พี่ครับถ้าเป็นสิบสามนี่ลองคุยกับเขาได้ไหมครับพอดีว่า
แค่ คือ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ายังไงผม
โอเคเพราะว่า
จะ
พี่ขอพี่ขอดูใจได้ป่ะพี่ขอดูใจได้ป่ะบอกเขาเอาผู้เดียวได้ป่ะขอดูใจดีเคเลยได้ป่ะอยากเห็นนะ
เดี๋ยวคุยกับเขาเองเลยเดี๋ยว
ดูใจ
เออขอดูใจเลยขอดูใจหน่อยได้ป่ะเฮ้ยผมเอาวันนี้เลยหรือพรุ่งนี้เลยอย่างเงี้ยขอดูใจหน่อยได้ป่ะแบบไม่ต้องรออ่ะเล่นมีเท่าไหร่ก็เล่นเหมือนกันนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ปืนขายปืนขายปืนเพิ่ม
ชอบการดูใจพี่ว่ะพี่เฉิน
เออเออแล้วก่อน
ทางดีเคครับผมสอบถามนี่ครับ
ดูใจไปเรื่อย
สามได้ไหมครับ
ดูใจไปเรื่อย
คือ
อ้าวเฮียก็อยากเห็นใจก็อยากดูความใจ
การดูไฟ
หลังหลังเที่ยงคืนเลยไหมครับวะ
มึงลองแกล้ง
จริงเอาแบบนั้นก็ได้นะครับ
สกรูเยอะ
เออ
ใจของแท้
กูดิ
พี่เจพี่ของจริงว่ะ
เขาบอกหลัง
รอก่อนรอก่อน
เนี่ยไม่ใช่สิบสาม
อันนี้คือ
หมายถึงว่าหลังเที่ยงคืนวันที่สิบสาม
รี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 นี้เลยครับ
รี
เชี่ย
เฮ้ย
เชี่ย
น้องส่วนหนึ่งไปซ้อม training แล้วครับ
ว้ายกลัว
อะไรอ่ะ
นี่ปัญหาใครเลย
แล้ว แล้วไงอ่ะ
ครับหลังนี้เนี่ย
เที่ยงคืนสุดท้ายกลับมาเข้าได้ป่ะ training ออกมา
เออดูใจว่ะ
ใช่เทรนนิ่งออกมาเข้าได้อยู่ที่เขาแล้วใจเขาเอาหรือเปล่าพี่ว่ามัน
คือหลังเที่ยงคืนป่ะพี่
ซาเบียเขาไม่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 ใจเหมือนตอนที่เขาทำแรกๆก็ถามพี่นะ
อืม
ฝ่า
ก็ถ้าหลังรีนี้ไม่พร้อมก็วันที่สองตามที่คุยกันไปอะครับ
ไปที่สองดีกว่าเขาจะไม่ได้
วางวางเชิงวางเชิงวางเชิง
โอเคสิบสองก็ได้แต่ถ้าเออตอมมาไม่ทันก็ตามนั้นเลยนะเล่นไปก่อน
ท็อปมาไม่
โอ้โหตอบไม่ซัดเลยก่อนอย่างนี้บอกซาเบียเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้เลย
ผมผมผมติดงานครับอันนั้น
ไม่ผมหมายถึงเขาหมายถึงเที่ยงคืนนี้ไง
หลังเที่ยงคืนนี้อ่ะ
เออ
เอาเป็นวันที่สิบสองดีกว่าครับ
พี่เราเขาได้แค่นั้นแหละ
คือไปซ้อม training เยอะเลยใช่ไหมครับมัน
พี่เราดีเคขึ้นแต่เราซาเวียไม่ขึ้นอะเอาง่าย
ไม่เขาขึ้นอยู่แต่ว่ามันน่าจะติดอะไรแล้วป่ะเขาบอกติดงานอะ
ไม่
ๆสุดท้ายพอเขาตีกันไปสองวันแล้ววันที่สิบสอง
เหลืออยู่แค่นี้
หยุดพักได้อยู่ดีพี่
อ๋อเพราะว่านี่ฝั่งนี้ก็ไปไปซ้อมเหมือนกันไง
ตีกันวันนี้ก็ตีกันถึงวันที่สิบสองสุดท้ายวันที่สิบสองก็เบรกได้อยู่ดีพี่ถูกปะล่ะ
ถูก
คือที่อะไรวะซ้อม training
ก็นั่นเลยพี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ไม่ซัดกันวันนี้เลยวะ
อันนี้ผมเดาอันนี้ผมเดานะ
เขายังไม่ตีของไม่เขายังไม่ตีของไม่
เออพี่พี่แบบบิลลี่เขาคนน้อย
เขาคนน้อย
เขาหลุดมาแล้ว
เชี่ยพรุ่งนี้หลังรีหกโมง
หลังรีหกโมงใช่ไหมครับ
เขายัง ไม่ตีบูปิงเขาพูดอยู่เมื่อกี้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อะไรอ่ะเปิดไฟเลี้ยวป่ะ
เปิดไฟเลี้ยววะ
เล่นยาวตั้งแต่หกโมงดีกว่าไหมเอเจ
หกโมงหมายถึงหกโมงของที่เท่าไหร่
หกโมงของพรุ่งนี้ก็คือวันที่สิบอ่ะสิบหกโมงเย็นเล่นยาวเลย peak time
ถ้างั้นก็ยื่นตั้งแต่วันหลังเรื่องหลังรีนี้ไปเลยดิ
เฮ้ย
เออ
แล้วมันบ้า
ไม่สะดุดเลยมันไม่สะดุดเลย
มันบ้าแล้วมันบ้าแล้วไอสัตว์มันบ้าแล้ว
เนี่ยเรียกใจถึงจริง อย่างเงี้ยเรียกใจถึง
พี่ยุ
ก็ยื่นไปเลยแล้วก็เล่น
ขอดูใจไงพี่ขอดูใจไปไงเมื่อกี้
เฮ้ยหลังนี้หลังนี้คือลานะ
ก็คือหลังรีใช่ไหม
นี่คือคือเราจะยื่นเงินมูลค่าอะไร
ทีนี้ที่จะมาคุยคือมันอาจจะเป็นถึงร้อยล้านนะครับ ก็จะเลยมาคุยกับสภา
มันบ้ามาก
ดีเคแม่งเอาจริงว่ะไม่เอาจริงว่ะ
เราจะเล่นกันมูลค่าเป็นเท่าไหร่ครับ
จริงว่ะ
ต้องยอมรับทั้งสองฝ่ายอ่ะ
หนึ่งร้อยล้าน
ร้อยล้าน
ไอ้บูต้องส่งงานจัด
เว้ย
ของซาวีหน่อยวะ
ใครใครถึงร้อยก่อน
สดจริงว่ะ
ชนะเลยถูกต้องไหมแพ้แพ้เลยถูกต้องไหมเดี๋ยวว่ารวมกันร้อยนะครับ
ใช่ครับมูลค่าครบหนึ่งร้อยครับ
ก็คือฝ่ายไหนฝ่ายไหนทั้งสองฝ่ายใช่ไหมไม่ให้รวมกันใช่ไหม
ก็ฝ่ายไหนร้อยก่อนนะครับ
อุ้ย
เชี่ยคนละร้อยล้าน
ร้อยก่อนด้วย
มันควรจะเป็นมันควรจะเป็นแบบนั้นระดับเก้าอี้ตีกันอะ
มันจะเป็นแบบนั้นถูก
เฮิมปะฮัมปะฮัมปะฮัมตีกันอาทิตย์หนึ่ง
แล้วมันคือแผลใหญ่ด้วยไงมันต้องแบบนี้แหละ
ตัดภาพมาที่เรา
เวลาที่
ตัดภาพมาที่เรา
เพราะเดี๋ยวเราจะประกาศ
พูด ผมพูดแค่ว่าดี
หกโมงเย็นพรุ่งนี้
ยุคที่ยอมแค่
หลังรีเลยโน
ผมบอกแค่นี้แหละ
เออหลังรีเลย
รีเลยไอ้โนบอกหลังรีเลยโน
แม่งพูดแบบไม่ลังเลเลยนะพี่แบบแม่งแบบ
มันแน่นอน
ใช่ครับมันไม่ลังเลเลยมันพูดแบบไม่ลังเลเลยสักนิดเดียวมันไม่ลังเลสักนิดเดียวเลย
มันมั่นใจ
เก้าสิบสองก็ได้ถ้าจะแบบนั้นอ่ะ
อุ้ยก็ผมว่าคนเขาไม่พร้อมไหมซาเวียแต่เขาไม่ได้ตีของ
ไม่ไม่แต่ดีเคก็พูดเหมือนกันดีเคเขาบอกเขาพูดอยู่ว่าเขาก็ไม่พร้อมมันเขาเรียกพี่ไปคุยอ่ะ
ตัวเลือกดีกว่าหลังรี
เฮ้ย
ผมไม่มีตัวเลือก
ใจเฉย
แล้วอยู่ดีก็ใจถึง
ไม่เพราะเมื่อกี้ดีเคก็พูดว่าเขาก็ไม่คนก็ไม่พร้อมเหมือนกันเขาไม่เกี่ยวเรียกพี่ไปคุยอ่ะเขาบอกว่าเขาไม่พร้อมทั้งเงินทั้งของเลย
เขาตีคนเดียวเนี่ยมันมีเวลาไปตี
อย่างอื่นไม่พร้อมจะพร้อมเล่นไง
อืมใช่อุ้มยากกับตายหา
เขาก็พร้อมไอ้เหี้ย
จริงๆเขาพร้อมซาเวียแต่ผมว่าเขาคนเขาไม่พร้อมเว้ยเขาแอบอย่างนิดนึงแหละผมว่า
ใช่แล้วก็พร้อมสนใจเวลาข้างๆ
ต๊อบคุณต๊อบอันเมื่อกี้เมื่อกี้อันนี้ผมไม่ได้ยุนะแต่เมื่อกี้ดีเคเรือบอกผมนะครับว่าคนเขาก็ไม่พร้อมเหมือนกันอันนี้อันนี้ไม่ได้ยุนะแต่เขาพูดกับผมจริงเมื่อกี้
ผมผมเข้าใจครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยผมเพิ่งรับน้องคนใหม่เข้ามาในแก๊งสองคนซึ่ง
ผม
ยังไม่ได้ตีบูหรือเซตของหรืออะไรเลยครับ
โอ้
คุยกันไปตีหนึ่งก็จบคุยกันไปตีหนึ่งก็จบ
จะเอาจริงพี่ต๊อบมีเวลาตรงนี้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็มีหลังครึ่งชั่วโมงนะ
ชั่วโมงนะ
เดี๋ยวเรื่อง
เป็นเราหน่อยไม่ได้คนใหม่เข้ามา
ตีหนึ่งเริ่มเลยแล้วกันครับ
เดี๋ยวก็ได้เวลาตีหนึ่งเออ
จบ
สุดยอดครับ
ชอบเว้ย
สุดยอดมากครับ
ว่าว่าไงครับดีเคนี่
ก็ตามกฎประเทศก็ได้ครับก็หลังประเทศเปิดสามสิบนาที
โอ้ย
มันไม่ยอมเลยมันไม่ยอมเลยดีเคมันไม่ยอมเลยมันเคี่ยวจัด
ไม่ก็มันก็ไอ้เหี้ยก็มันไม่พร้อมพูดอยู่ไม่พร้อมยังเอาเลยถูกปะล่ะ
โอเคไหมครับห้องไฟ
มีโอเคครับ
โอเคครับหลังรีประเทศกดครึ่งชั่วโมงเริ่มเลย
ในไฟไหม
เออนี่แหละ
คือเราจะเล่นกัน
นี่แหละของจริงเหมือนกัน
หนึ่งร้อยล้าน
ไว
ถูกต้องไหม
ครับเก้าอี้
คือแก๊งไหนโดนถึงหนึ่งร้อยล้านก่อนก็คือแพ้เลย แล้วก็
เรียงเรียง
ขอคนละห้าล้านครับ
นี่คือนี่กูดอนไปดีกว่าว่ะกูว่า
ตัวตัวปะ
สุดยอดครับ
เอาไหมร้อยล้าน
สุดยอดมากครับทั้งสองฝั่งสุดยอดครับ
เหมาะสมนะ
โอ้ยไอ้ตู้เป็น
เก้าอี้บอก
พร้อมยัง
ไปบ้าน
ตู้ร้อยล้านไหมอีกคู่หนึ่ง
ฝั่งซ้ายเลยตู้ยืนฝั่งซ้ายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลีดเดอร์
มีสภาบ้านไกอาอยู่ตรงนี้ไหมครับ
ลีดเดอร์ซาเวียครับ
ไม่เดี๋ยวหนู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 แจ้งให้
ตู้คืนนี้นั่งรถพี่ไม่
ได้ได้ได้
อ่างั้นต้องไปตะลีฟน้ำนอนน้ำ
นอนหนาว นอนหนาว
ให้ปลดโปรเทคไหมครับ
กดเลยครับ
สามสามสิบเจ็ดครับ
ไม่ต้องใช้
เหี้ยน่าดูวายสัตว์
วัดอะไรทูวายนะครับ
เกียร์ของไกอาด้วยนะบอกเลื่อนไป
ได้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 
แดมทิปครับแดมทิป
ครับ
ปลดโปรเทคไหมครับ
ปลดครับ
วัดวายทูเคลียร์
เอ่อแล้วก็เงินห้าล้านครับ
เชี่ยไอจีไม่ง่ายจัดเลยว่ะ
เนี่ยคนละห้าล้าน
ใจแม่งโคตรมา
เออใจมาจริงใจใจมันถึงจริงใจมันถึงจริงใจมันถึงจริง
เฮ้ยพี่เขาไม่มีเงินห้าล้าน
ไม่มีเงินไม่มีเงินไอ้มึงให้มึงไปดิ
ยืมใครมาก่อนสิ
มีครับมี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 ครับมี
ที่เคลียร์ไม่ไม่ไม่ที่เคลียร์ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์
อันนี้อ่าห้าล้านใช่ไหมครับหรือไง
ใช่พี่คือเดี๋ยวเอามาคืนเดี๋ยว
ไม่ไม่เอาคือขอขอคืนก่อนเลยครับร้อยล้าน
คืนไปเลย
คืนก่อนผมกลัวผมกลัวน้องไม่อยากได้เป็นก้อนแต่ดิพี่ไม่อยาก
ไม่หมายถึงว่าอันนี้อันนี้เอาเอาเอาหมายถึงว่าจะได้ไม่งงไงก็คือโปะไปก่อนเลยร้อยหนึ่งไงแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เร่งเอาคืนมันก็ไม่น่านานอ่ะแต่ว่าคืนไปก่อนเลยร้อยหนึ่งจะได้เคลียร์กันง่ายๆไงดีกว่าลบไปห้าล้านเองก็เด็กเคลียร์ไปก่อนร้อยหนึ่งเท่ากับว่าพี่ก็เหลือที่ที่ต้องคืนเองอีกสองร้อยสามเจ็ด
พี่ต้องไปคุยกับน้องผมไม่รู้เลยครับว่า
อ่าไม่เป็นไรเหลือสองสามเจ็ดครับพี่จดพี่จดไว้ตลอดครับเนี่ยเอาเอาไปเลยครับเป่าครับ
เองก็จดไว้ด้วยเองได้รับเงินเท่าไหร่
หนึ่งหนึ่งแปดสี่ครับ
แล้วเหลือนี่กันมันเท่าไหร่นะสามร้อย
ถ่ายหลักฐานไว้ถ่ายหลักฐานไว้
แป๊บนึงนะ
เก้านะคะ
หนึ่งหนึ่งแปดสี่ครับ
ไอ้เจ๊ถ่ายรูปด้วยตอนได้เงินอ่ะ
ได้ครับ
เอาปืนป่ะ
นี่ครับร้อยล้านแล้วก็ถ้ากับว่าเหลือเราพี่เหลือติดเราแค่สองร้อยสามสิบเจ็ดล้านครับพี่จดไว้หมดแล้วครับไม่ต้องห่วง
ไข่ปืนดิไข่ปืนดิ
ปืนอ่ะปืนเอาป่ะปืนอ่ะ
มีสกรู บี เอ็ม เค ที ขายนะครับถ้าใครจะเอา
มีสกรูครับ
ตองเจ็ดครับ
สกรูขายครับมีสกรูขายครับ
ทักมาคุยได้เลย
พร้อมขึ้นนะครับอันนี้
ฮึมฮึมประฮึมฮึมฮัม
มันแต่ดูในเมืองไม่ได้
เป็นเรื่องคนอื่นมันเสมอแหละ
แต่ภาพไปที่เรา
ยืนเหงาอยู่หลังเก้าอี้
เราเราเราได้วันหลังจากนี้ไม่ใช่เหรอหลังที่จบ
ร้านเรื่องร้านเราต้องคุยกับมันสักหน่อยนะให้มันเด็ดปะ มีร้านกับเราอยู่นะแดมคิส
ก็ถามมันให้รู้เรื่องสิ
คุยต้องคุยให้น้องมาคุยเรื่องร้าน
รถพอไหมคะพี่
พี่เสกว่ารอให้มันมาคุยมันจะเอาเวลาไหนไปคุยมันจะใส่กันอยู่แล้วเนี่ยร้อยเอ็มเนี่ย
ก็เลยบอกว่ามันก็คงต้องตีเลยอะถ้ามันก็คือตีเลยมันก็เออ
ประชุมกันก่อน
เราคุยก็ได้พี่มันน่าจะโทรมาคุยกันแล้ว
แต่แม่งสดจริง สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้คือมันสดจริงและสดจัด
ดีเคผมว่าดีเคสุดจริง
ไอวิลเลียมมันบอกผมแล้วมันจะยอมแค่เรากับ เอ ที อาร์
ไม่แต่มันหมายถึงว่ามันสดอยู่นะมันสดแบบสดเลยนะมันมันบอกว่ามันไม่พร้อมแต่มันเอาเลยอะ
ไฟเป็นไงพี่เฉิน
ไอ้เฮียไม่ได้เติมไฟแต่หมายถึงว่าเฮียเมื่อก่อนเขาก็เป็นกันแบบนี้ถูกปะล่ะซาเวียเมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้ไม่มีปัญหาก็ตีเลยแต่พี่งงว่าณณทำไมวันนี้ถึงต้องรออ่ะ คือแบบมันต้องสี่สิบเท่านั้นถึงจะถึงจะเล่นได้เหรอวะมันพี่แค่งงตรงนี้แหละ
นี่คือผลงานของบิลลี่นะครับเพื่อใครอยากจ้างบิลลี่ไปคุมแก๊งก็บอกได้นะครับเนี่ยค่าตัวไม่แพงครับ
สัตว์
หาเงินซื้อ iPhone ใหม่ครับช่วงเนี้ย
สัตว์หาไอสัตว์
ผลผลิตของบิลลี่นะครับ ดี เค เนี่ยผลงานนะครับเอาแค่นั้นพอ
ว่ามันบ้าไปแล้วเหรอมันบ้าได้แบบบ้าได้สุดเหรอใจถึงเหรอ
โอ้มันโดนผมล้างสมองจัดเลยตอนผมเข้าไปอ่ะ
ดีแล้วมันพี่ว่าน้องมันมันควรจะต้องเป็นอย่างนี้เว้ยมันต้องทำให้คนอื่นกลัวบ้างอ่ะไม่ใช่แบบ มันเป็นเหมือนเหมือนชุดชุดก่อนๆ
พูดพูดพูดกับน้องไปแล้วครับพูดกับน้องไปแล้วน่าจะเปลี่ยนความคิดตรงนี้ละ
ใช่ครับดีแล้วเราได้เห็นเห็นแบบแบบที่เขาใส่กันแบบไม่ต้องรอครบสี่สิบ
จ้างไปคุมแก๊งได้นะครับจ้างไปคุมแก๊งได้นะครับ
บอหลังเลขสามกูจองนะหลังเที่ยงคืนอ่ะ
ไอ้ครับเพื่อนตอนนี้พี่เฉินจะจองบอสองไหมครับจะจองบอสอง
จองจองบอสองครับทางนั่งนั่งข้างคนขับเลยอยากอยากเห็นชัด
ๆได้ครับผมตรงนี้ ตื่นเต้นไหวเหี้ย
แบบนี้ดิวะ
ไอ้มัน
โคตรเดือดเลย
ฟิลเดิมๆมาเลย
แต่ดีเคมันตอนเหมือนมันเตรียมของพร้อมแล้วอ่ะมันพร้อมพร้อมตีเลย
แล้วพี่
มันก็พร้อมทั้งคู่แหละแค่เรื่องคนเว้ยแค่นั้นแหละว่า
ไอ้กายไปได้ปะน้อง
ไปดิแต่หลังนี่คือผมไม่เข้าแล้วนะ
ไม่เข้าไม่เข้าเดี๋ยวไปเช้าเหมือนกัน
ขอขอยัดสิ่งขอยัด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 สิ่งอยู่ในไฟแล้วกัน
ไอ้ไอ้บินไอ้บินกระเป๋า
เอาจริงพี่ว่าความพร้อมมันมันต้องเตรียมไว้ถูกแก๊งเว้ยไม่ใช่อยู่มีมีเรื่องต้องมาเตรียมเว้ย
พอเรื่องมาพร้อมเล่นเลย
ไม่กูว่าเขาเขาไปกังวลเรื่องคนไม่หลงก็ถามกูนะ
ไม่เขาเขาอะยึดติดกับการที่จำนวนคนเยอะกว่ามากเกินไป
ใช่ใช่เขาต้องแบบเต็มสี่สิบเต็มสี่สิบไม่เต็มสี่สิบไม่ค่อยจะลุยกันไม่ค่อยจะบู๊กัน
เลยเว้ยคนที่ผมบอกมันนะว่าแก๊งมันแข็งกว่ามันที่คิดมันประเมินตัวเองต่ำไปซาเวีย
นีออน นีออน